แต่งหน้า อืมอืมอืม
ขอบคุณหลาย
สวัสดีครับฟุกครับวันนี้เราจะมาเอ่อแต่งหน้าให้ยาลีนะครับผมเพราะยาลีไม่เคยแต่งหน้าเลยนะครับผมดูจากรูปก็จะรู้นะครับผมผมอันดับแรกนะครับผมเราจะใช้เป็น
การอาบน้ำนะ
รองพื้นเดี๋ยวเห็นป่าวะเออเห็นอยู่ อย่ามาแม่ <laughs> พร้อมแล้วพร้อมแล้ว <coughs> อยากจะบอกว่าไม่เคยแต่งหน้าเลยอีหลี กูเคยเห็นบาปแม่กูแท้ เออแม่แม่ท่าเป็นบ่บ่รองพื้นได้นี่ อยากจะบอกว่าแม่ก็บ่เคยแต่งหน้าคือกันก็เลยบ่รู้ว่าแต่งจั่งใดเพราะว่ารองพื้นก็ใส่บ่เป็นคือกัน แม่ว่าแต่อัดคลิปบ่หันทาแป้งเหรอแม่โอ้นี่ได้ลิปอ่ะต่อมาเราจะใช้เราทารองพื้นเสร็จนะครับผมเราจะใช้ลิป ใช้ลิปตัวนี้นะครับผมในการทาแก้มให้แดงอ่องตองนะครับผม
ไหว
อ่าเราใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวกูมาแต่งหน้าแม่เลยกูมา <laughs> พาแม่มาขุมนรก
แม่งก็ข้างดัง
ต่อมาแล้วก็ลูบให้เหมือนอุ๊ยแม่คือจังมิกกี้เมาส์นี่แหละเด้อเด้อปากแดงครับปากแดงนำ เปิดช่องใหม่แล้วต้องปากแดงได้ไหม
สวยงามมาก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงก็แปะเอาคือจะบิ่งเดียว
เบิ้งสิ
แต่ง
น่าตบ
เดี๋ยวตัว
แป้งเดียวตั้งว่าบักไหล
คนละ ก็สิว่าเจ้าของงามเนาะ นี่คือเออ
รู้อยู่ว่าตัวตลกเลยล่ะ
แป้งมันต้องเข่าหนาเลยดิแม่
มันบ่เข้าแล้วหนาผู้เฒ่าเนาะพอละ
โบเดี๋ยวอย่าฟื้ม
สิไปล้างออก หันมาเบิ่งดู
Get, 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 get low when the whistle go.
อุ้ยไฟดับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไป
โอ้ยทางๆสิรู้ว่าไฟ
เบิ่ง
เอาออก
ดูหน้าแม่สิดูหน้าเรา
อุ้ย
เบิ้งแม่เสียแต่งหน้าให้บ่เนี่ย
ก็แม่มันเกิดพ่อหยิบเขา
ขอจะสิบสี่หน้าไปยี่สิบเอ็ดแล้วนี่
หาวันหาสิบเอียง
ป๊าดห้าสิบเว้าบาปให้แท้
โอ้ยมันเขียนอย่างนั้น
อ่าวันนี้ยายลีก็แม่ อืมอืมอืม
ขอบคุณหลาย
ป๊าดหันสิวขึ้นหน้านี่ บ่แปลกดิเอาเอาเด้ก็ได้สำหรับแม่
ไม่เราเคย สร้างเสริมสวยเก่าตัว
ห้างเสริมสวย
สวยๆกัน
อืมเบิ่งสร้างเสริมสวยด้วย สร้างเสริมสวยเก่าด้วยเนี่ย อืม ลอยเบิ่งนี่สร้างเสริมสวยเก่า ว่าแม่เป็นสร้างเสริมสวยเก่า
เอาเข้าปาก <laughs> เฮ็ดจั่งใด โอ้ย
ลิง ยังกับเธออีกแล้ว
ด่าด่าแต่ละคน
โอ้ย ปานลิง
จากคนเป็นอุลังอุตัง เอาแม่ จบไปแล้วกับการแต่งหน้าจากคนเป็นอุลังอุตังนะทุกคนก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดติดตาม TikTok แล้ว คือซึมแถวว่าคลิปเนี่ย